อาพลทองขอเสียงกรี๊ดหน่อย
เอาคนนี้ได้เวลาน้อยที่สุดในของทีม
โอ้โห แต่ขึ้นมานั่งได้ครับ
ฮะ รวมพลังทั้งสองทีมนะ
ครับผม
ผมรับรองคู่นี้ครับห้าดาวครับ
ไก่ย่างครับ
เปิดเกมและลูกสูตรมาเลยเอาฮะ
พวกนี้ไก่ย่างเหรอครับ
ติดที่เบอร์ไม่ใช่ไก่ย่างครับ
ทำไมฮะส่งห้าดาว เอามาทางฝั่งนี้บ้างทางฝั่งนี้บ้าง
นี่ดูเอวอาจารย์แกคนนี้
ออกไป
เอาละฮะ
เด็กง่วงครับอาจารย์ก็เลย
ทำอะไรไม่ถูกครับ
ชวนไปนอนกินยานอนหลับไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ทำหลายอย่างมากฮะ
ที่ชุมชนนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านรายชื่อนะฮะ
วันนี้
ชุมชนไหนมาแล้วให้ยกมือนะครับ
เช่น
พออ่านรายชื่อเสร็จเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปดูกติกาการแข่งขันทางด้านซ้ายนะฮะ
เอาละครับ อาจารย์ออกไปจริงๆจริงๆไม่ได้ฟาวแรงนะครับแต่ตัวแกใหญ่ฮะ
ขอให้ทุกชุมชนมารวมตัวกันเลยนะครับ ได้ยินเสียงนี้แล้ว
ท่านคุณโอบามาครับโทษทีครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการฟาวครั้งนี้ครับมีผลต่อมวลมนุษยชาติไหมครับ
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง อยู่ไหนครับ
ผิดพลาดตลอด
แกเฉย
นิดเดียวฮะไม่ได้ตั้งใจฮะลูกนี้ยังจ่ายมา
ตกแล้วเออโห
ติดอยู่ฮะเบอร์เจ็ดตัวศูนย์ลูกนี้อีกอ้าว
เอ้าเข้าโอ้ย สักงั้น
ฮะถูกขึ้นนำไป
หมายเลขหกสิบครับ
หนึ่งต่อศูนย์ฮะ
ไปหาพี่แชมป์เลยครับบอกพี่แชมป์นะครับ
เจ็บ เจ็บใช่ไหม
เออหรือยังครับ
เจ็บให้ทาพาราแล้วก็กินเบตาดีนก่อน
แปดสิบเจ็ด
เอาละเปิดขึ้นมายิงฮะ
ยิงเข้าไปโอ้ย
เซฟอยู่ฮะ
ผู้สาประตูเซฟ
ตรงนี้นะ
เอาละบอกแล้วว่าโคกันเหนียวทั้งคู่ฮะ
ต่อไป
โอ้แกนี่เรียกว่า
สาวน้อยจอมพลังบ้านสวน
เป็น
กัปตันทีมฮะกับหมายเลขเจ็ด โคนทองต่อบอลขึ้นมาฮะโคนทองแกก็มีเบอร์อ้าวลูกนี้มีลูกนี้ออก
โอ้ย
เข้าบอลฮะ ลน
ผู้รักษาประตูเข้าไปกดดันนะฮะ
สับเขาเรียกหมูจะเข้าปาก
แต่ว่า
ตอนสามโมง
หมูจะเข้าปาก
ใครสามารถ
โอ้ไม่ยอมยิง
ก็
คืนมาที่เบอร์หก
เอาคนต่อไป
นี่ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาฮะ ได้ภาพเอาเบอร์เก้าไปแล้ว
ลงมา ไปแล้วยิงแล้วโอ้โห
โอ้
ยิงแล้วโอ้โห
เซฟฮะ
เซฟแบบลูกท่าเท่มากนะฮะ
อาจารย์โอ้ย
โอ้ยเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วโอ้ยหนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งประตูหนึ่งบอกแล้วว่าการเล่นเกมลุกครับคุณครูคนนี้
ครับผม
โอ้แกบุกน่าดูฮะ
อาจารย์เพชรป๊อป
แปดเก้าสิบแปด
เรนโบว์เพชรป๊อปเรนโบว์
ลองไม่ยิงแล้วลูกสุดเอาลองครับทีมยิง
เอาเอา
แต่ ได้มาสิบยิงโอ้
โอ้ยเกียร์
ย ถึงบอลก่อนเกือบไปแล้ว
โกกิ้งได้สวยมากครับ
แกมานิ่มๆแล้วตอนนี้
เวลาชุมชน
เมื่อกี้แกกิ้งหลุนๆตอนนี้แกกิ้งโคโล
ชั่วโมง
แชมป์เก่าอยู่ไม่ได้ครับเปลี่ยนตัวฮะ
ก่อน
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดแกเล่นง่ายครับแกง่ายสบายฮะ
ครับ
ระวัง
ยกมาลูก เอาไม่มีอะไรครับต้องเปลี่ยนสนามลุงครับ
เอาละ
เอาแล้วครับ
สายลูกนี้อ้าวยิงลูกนี้
โอ้ย
สองประตู ละ
เอาละเอาละ
สองประตูต่อศูนย์
ครับสกลตอนหนึ่งฮะ
พลิกขึ้นนำฮะ
พลิกนำแล้วเผ็ดตายเลยครับ
โอ้โหทำไมฮะ
พลิกนำ
ต้องเอาเข็มตาม
เออเอาเข็มตาม
เจ็ดแกใหญ่ฮะ
โอ้โหผู้รักษาประตูแน่กว่าครับ
นอนหลับ
นอนขวางเลย
นะฮะเอ้า
โอ้โห
ยังไงกัน
โอ้โห
อาจารย์ไขนะฮะ
จานใจเย็นครับ
โอ้โหใบเหลือง
ใบเหลืองเลย
คนไหนฮะ
นี่ละครวันนี้วันวันนิดา
คนไหนครับพี่ดา
นี่ครับน้อง นี่คุณวิทย์คุณวิทย์ไม่ใช่วนาลี
เอามาชื่อเลย
ละครวนาลีน้องวิทย์
อ่ะ
คุณวิทย์
ผลการแข่งขันครึ่งแรกฮะ
นะฮะหน้า
สกลนครพัฒนศึกษาครับออกนำพลทองพัทยา
อ่า
วิทยาหนึ่งสองประตูหนึ่ง
อ้าว
เสือมืด
หาเริ่มการแข่งขัน
เสือมืดมืด
ครับ
อ่ามา
นิ้งนิ้งนิ้งเด็กหญิงวนิสาครับ
วันนี้
เก้าสิบหกเก้าสิบหกเด็กหญิงวนิสาอยู่ไหม
โอบามาก็ยังอยู่นะฮะ ดูผลงาน
เก้าสิบหกเด็กหญิงวนิสาอยู่ไหม
ไม่รู้แกมาเชียร์ทีมไหนฮะ
นะฮะ
หรือแกมา
ว่าเขาเอามาชัดกันนะฮะ
ลูกสูตรฮะ
ยังไม่
แกชกโอ้โหเฉียวนิดเดียวฮะ
โอ้ย ยิงเข้าไปเลยฮะอาจารย์พัฒน์ฟักเลนโบ
ร้อนร้อนร้อน พยายามอย่าให้ตกนะวิ่ง วิ่งทีเดียวเลยนะลูกนะ วิ่งทีเดียวเลยพยายามอย่าให้ตกเข้าไปด้านในเลยเดี๋ยวพี่ได้ตามชื่อร้อนร้อนร้อนเข้าไปเร็ว เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าไปได้ข้างในเลย ที่น้อยที่สุดถูกไหมห้ามทำฮูลาฮูปตกถ้าทำฮูลาฮูปตกปุ๊บต้องเริ่มต้นใหม่เอาล่ะ พร้อมแล้วทั้งหมดเตรียมตัว
นักกีฬาชุมชนนะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งเตรียมตัว
ระวัง
ชุมชนนะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
ระวัง ถอยไปถอยไปถอยมา
ชุมชนบ่ายโมงครึ่ง
ทั้งหมดเตรียมตัว อย่าเหยียบรถสีแดงลง
เร็วมาก เจ้าลมกรด วาย
แข่งเสร็จแล้วโอ้ลูก ลูกสี่
ผมชอบเขาเอง
ปีโป้ปีโป้หนึ่งร้อยห้าห้า
ปีโป้ไปเร็ว
ลูกห้าไป
ไป
จบสักทีปีโป้
ไม่ใช่นั่นพี่โป้ อ้าว อ้าว โอเคห้าทีนะครับเราจะเริ่มแข่งแล้วนะครับ อ้าวเร็ว
ดันหน้าควางเงาควางเงาเดี๋ยวกดดันประตู
ใครแข่งใครแข่งฮูลาฮูปเข้าไปอยู่ข้างในเลยเดี๋ยวเรียก
ถ้าแข่งแล้วมารับของรางวัลด้านนี้เลย
อามาแล้ว
รับของรางวัลด้านนี้เลย
นั่น
โอ้ย มันทำไมรอดกันนี่
รับไป หนึ่งร้อยสามสิบหกลูกหนึ่ง
เอามารับของแข่งยัง
ร้อยสามสิบหก
แข่งหรือยัง
ออม ไปหลังหน้าลูกหนึ่ง
ไม่รู้จะยัง
หนึ่งร้อยสามสิบลูกสองครับหนึ่งร้อยเจ็ดลูกสอง ร้อยสี่สองลูกสามร้อยสี่สองลูกสาม หนึ่งร้อยสี่สองลูกสามลูกร้อยสี่สอง เร็วเร็ว เดียวหนึ่งร้อยห้าสามลูกลูกสี่เร็ว น้องเดียวครับ
เร็ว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 
รถนารถ
เข้าเร็ว กีฬาชุมชนนับไว้รอเลยนะ
หนึ่งร้อยสามสิบหกอ้อมอยู่ไหนอ้อม
ไปอ้อม อ้อมป้อม ใครจะประทับตาเปิดมาเลยนะครับ
พร้อมแล้วเตรียมตัว ระวังเบอร์หนึ่งครับอย่าเหยียบเส้นสีแดงครับ อ่าอย่าเหยียบ พร้อมแล้วเตรียมตัวระวัง
เบคแอมจะแก้ผ้าอาร์เจนตินาจะร้องเพลงไอ้ฉันก็ไม่เคยสนใจถ้าค่ำคืนนี้ไม่มีเธอ เพราะที่มาคืนนี้ไม่อยากดูบอลสักเท่าไหร่เพราะมันชอบตีกันไอ้ที่ฉันมา ก็แค่มาดูสาวสาวเชียร์บอล